ถ่ายก่อนปีใหม่ มันจะ Happy New Year แล้วอ่ะ ก็ดีเนาะ ปีนี้ก็ผ่านมาเยอะแล้วเนาะ มันผ่านอะไรมาหลายอย่างอ่ะ ปีเนี้ย ผมรู้ว่าปีนี้มันค่อนข้าง ที่จะ ลำบากอยู่นะ เพราะมัน ผ่านอะไรมาเยอะแยะ ผ่านอะไรมาทุกอย่าง ก็ คือมันยากที่จะไอเนี่ย เอาจริงๆนะ ปีนี้มันก็เป็นปี ที่ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะ เพราะมันติดเรื่องโควิด เรื่องอะไร เรื่องโควิด เรื่องอะไรเยอะแยะนะครับผมก็ ปีนี้ผ่านไปก็ผ่านไปแล้ว ก็เริ่มต้นใหม่นะครับผม ใช้ชีวิตตามแบบที่คุณต้องการ แล้วก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าบอกว่าปีนี้ผ่านไปแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ถึงปีนี้มันจะแย่แค่ไหนเราก็ต้องผ่านไปได้นะครับ สู้ๆ เย่ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ อีกอย่าง มันใกล้ถึงละ Happy New Year ครับ Happy New Year Happy New Year ครับ